ฟ้าทะลายโจรหลายยี่ห้อกินมาหมดแล้ว ขอให้มีคุณภาพซื้อได้หมดกัดกับแบบบดผงแห้ง แบบบดผงแห้งธรรมชาติ ผลข้างเคียงน้อยสุด เป็นห่วงว่าจะเป็นโรคตับ ไม่ต้องกลัว จะเป็นโรคตับต้องกินแบบนี้ 8 เม็ดติดต่อกันเป็นเดือน กินแค่ 7 วันไม่เป็นไร ไปในพื้นที่เสี่ยง รู้สึกคันคอ เจ็บคอกระแอมกระแอมเหมือนจะมีอะไรอักเสบ แค่ 1 เม็ดเท่านั้น แกะเข้าปากเคี้ยว อมค้างไว้ 20-30 วินาที ลองดู ขมมาก 20-30 วิพอ เคลียร์ หายอักเสบเร็วขึ้นแน่นอน เรากินโดสน้อยและไม่ได้กินบ่อย แค่ป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการอักเสบที่คอ โอเคนะ